สวัสดีค่ะ สภาพอากาศในระยะ เจ็ด วันข้างหน้านี้จะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงด้วยกันนะคะสำหรับช่วงแรกก็คือระหว่างคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นช่วงที่มีลักษณะอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะโดยที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้านะคะสำหรับพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานระยะนี้ก็ยังคงมีสภาพอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าระยะนี้ยังมีมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงยังคงแผ่ปกคลุมเข้ามาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะคะก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในระยะนี้ด้วยค่ะส่วนในช่วงที่สองนะคะก็คือช่วงระหว่างวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปจนถึงวันอังคารหน้านะคะสภาพอากาศนั้นจะมีความแปรปรวนเกิดขึ้นเนื่องจากว่าจะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของไทยนะคะในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกระดับบนซึ่งเป็นกระแสลมเย็นจากเมียนมาจะเคลื่อนผ่านเข้ามายังพื้นที่ประเทศไทยตอนบนเลยนะคะช่วงนี้โดยคลื่นกระแสลมเย็นนี้ค่ะก็จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรกนะคะและหลังจากนั้นค่ะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะคะก็จะมีอุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกจะมีอุณหภูมิลดลงมาเล็กน้อยค่ะโดยสภาพอากาศแปรปรวนนี้นะคะจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างวันศุกร์นี้เป็นต้นไปจนถึงวันอังคารหน้าค่ะ เราลงไปดูพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะกระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ระยะนี้มีกำลังอ่อนลงแล้วนะคะก็ส่งผลให้พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลงค่ะแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้บางแห่งนะคะมาดูสภาพอากาศในแต่ละภาคคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันต่อค่ะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะช่วงนี้ภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้านะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง สิบหกถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้านะคะอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ระหว่าง สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่ยอดภูนะคะอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางช่วงนี้อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้านะคะอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลนะคะจะมีเมฆเป็นบางส่วนอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสมีหมอกในตอนเช้าเช่นกันค่ะภาคตะวันออกระยะนี้จะมีเมฆเป็นบางส่วนมีหมอกในตอนเช้านะคะอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสช่วงนี้คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรและห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ปิดท้ายบริเวณภาคใต้นะคะช่วงนี้ตอนบนของภาคก็ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะส่วนทางตอนล่างของภาคจะมีฝนลดลงมาเหลือ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แถวจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีและก็ที่นราธิวาสค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยภาคใต้อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะทางด้านฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรค่ะและตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนะคะคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งและก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรค่ะ กลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ